สวัสดีครับท่านพี่น้องทั้งหลาย ไม่ได้พบกันนานพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นขอทักทายพี่น้องที่อยู่ที่ยุโรปหน่อยนะครับที่เยอรมันที่ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเพิ่งเดินทางกลับมา จาก ที่นั่น แล้วก็ได้ไปพบพี่น้องคริสเตียนทั้งที่เยอรมันที่แฟรงก์เฟิร์ต และไปที่เบอร์ลิน ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ เมืองของเขาสวยงามดีจริงๆและก็อยากจะขอขอบคุณพี่น้องคริสเตียนนะครับที่อยู่ที่ ยุโรปนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ดีและก็ที่ เยอรมันก็ดีนะครับที่ได้ให้การต้อนรับอย่างดีเอาใจใส่นะครับแล้วก็บริการ อย่างเต็มที่ ไม่นึกเลยนะครับว่าจะมีพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ไกลก็มีความที่มี จิตใจที่รักพระเจ้าและก็มีจิตใจกว้างขวาง ก็แปลกดีนะครับบางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะเชื่อพระเจ้าและรักพระเจ้าในประเทศไทยได้แต่พอไปเยอรมันพอไปสวิตเซอร์แลนด์ไม่ทราบอะไรทำให้ ท่านเหล่านั้นนะครับได้มารู้จักพระเจ้าและก็รักพระเจ้าอย่างดีนะครับดังนั้นขอทักทายพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องที่อยู่ที่เยอรมันและก็ที่สวิตเซอร์แลนด์ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำใจอันดีงามที่ พวกท่านได้แสดงต่อผู้รับใช้แล้วก็ตามที่เราทราบนะครับมีพี่น้องเปิดในรายการ holyzone นะครับแล้วก็ใน รายการของ ที่ของคริสตจักรร่มเย็น นะฮะ YouTube โอ้ พี่น้อง รู้สึกว่าหิวกระหายนะครับที่ได้ พยายามค้นหาว่าที่ไหนมี พระวจนะของพระเจ้าก็ พากันเปิดแล้วก็ ฟัง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องจริงๆเอาละครับในวันนี้ผมก็มีข้อคิดนะครับ เล็กๆน้อยๆที่จะมา ฝากพี่น้อง ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ ก็เอาจากข้อคิดที่จากที่มีโอกาสเดินทางไปที่ เบอร์ลินนะครับ หรือที่เยอรมัน พี่น้องคงจะทราบดีนะครับว่านานมาแล้วนะครับเยอรมันเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองพวก พวกหนึ่งเป็นเยอรมันตะวันออกพวกหนึ่งเป็นเยอรมันตะวันตก นะครับแล้วก็ ทั้งสองนี้ก็เข้ากันไม่ได้ ฝ่ายเยอรมันตะวันออกนั้นเป็นพวกคอมมิวนิสต์ อยู่ภายใต้อิทธิพลของรัสเซีย ส่วนเยอรมันตะวันตกเป็นพวกที่รักเสรีภาพมีการปกครองแบบเสรีประชาธิปไตย ทั้งสองฝ่ายนี้ก็ เข้ากันไม่ได้ และเขาก็มีกำแพงนะครับที่กั้นระหว่าง สองกลุ่มนี้ไม่ให้เข้า มาติดต่อ มีความสัมพันธ์ พวกหนึ่งก็อยู่ทางตะวันออกพวกหนึ่งก็อยู่ทางตะวันตกก็ เข้าหากันไม่ได้ เพราะมันมีกำแพง กำแพงนั้นมีทั้งกำแพงอิฐ และมีทั้งกำแพงใจ นะมีทั้งสองฝ่ายนะครับที่มันมันทำให้เข้ากัน ไม่ได้ แต่ว่าต่อมาเนี่ยเมื่อ รัสเซีย ในระบอบคอมมิวนิสต์ของเขาล่มสลายนะครับก็ทำให้ เยอรมันตะวันออกที่เคย พึ่งอาศัยทางรัสเซียก็ หมดอิทธิพลไปด้วยในเวลาเดียวกัน และในที่สุดสองประเทศนี้คือเยอรมันเนี่ยนะครับทั้งตะวันออกตะวันตกก็ได้มีการเจรจาบอกว่าเอ๊ะเราคืนดีกันดีดีไหม มารวมประเทศกันดีไหมไม่มีแล้วตะวันออกตะวันตกเป็นเยอรมันเดียวดีกว่าไหม และในที่สุดก็ผู้นำนะครับก็บรรลุ ข้อตกลงบอกว่าเอาจากนั้นเรามารวมกันดีกว่าไหนๆเราก็ภาษาเดียวกัน เลือดเนื้อเชื้อไขอันเดียวกันเรามาทะเลาะกันทำไมเป็นศัตรูกันทำไมทำสงครามกันทำไมก็เขาก็เลยมาคืนดีกัน และเขาก็เลยทุบไอ้ไอ้กำแพงนั้นออกนะครับ แต่ว่า เขามีเหลือไว้เป็นอนุสรณ์ นะเป็นกำแพงเล็กๆแล้วผมเองก็ได้มีโอกาสเดินทางนะครับไป ไปทัวร์นิดหน่อยนะครับเดินรอบๆนะเมือง ของเยอรมันทางเบอร์ลินนะครับแล้วก็เหลือบไปเห็นกำแพง เก่านะที่กั้นนะฮะที่เอาไว้เป็นอนุสรณ์เป็นที่เตือนติดเตือนจิตเตือนใจคนนะครับ แต่ว่าประชาชนเขาไปมาหาสู่กันแล้วแล้วการพัฒนาบ้านเมืองก็ขยายออกไปนะครับทั้งตะวันออกตะวันตกก็เจริญด้วยกันทั้งคู่ เมื่อกำลังนั่งรถอยู่ก็คิดอืม ดีนะ ที่กำแพงมันพังลงแล้วเดี๋ยวนี้ประชาชนก็ไปมาหาสู่กัน นะแล้วก็มีชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข ทำให้ผมคิดถึง ประเทศไทย ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีกำแพงที่เป็นกำแพงอิฐ กำแพงปูนที่กั้น ระหว่างกัน แต่มันมีกำแพงอย่างอื่น และผมก็มาคิดในใจนะครับว่าเออ ในต่างประเทศเขาพังกำแพงกันหมดแล้ว เอประเทศไทยนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะสร้างกำแพง แต่กำแพงที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับมันเป็นกำแพงทางใจ นะครับมี พวกนั้นพวกนี้ เสื้อสีนั้นเสื้อสีนี้ ลัทธินั้นลัทธินี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไปมาหาสู่ ซึ่งกันและกันได้ มีกำแพงที่ไม่ใช่คนอื่นสร้างนะครับเราสร้างขึ้นมาเองมันเป็นกำแพงที่ อคติ นะครับบางทีเราก็สร้างกำแพงใจกำแพงอคติต่อ คนรอบข้างของเรา คนที่คิดไม่เหมือนเราคนที่รู้สึกไม่เหมือนเรา คนที่มีทัศนคติอะไรบางสิ่งอย่างที่ต่างไปจากเราเราก็รู้สึกว่าคนนั้นเป็นศัตรูของเรา อะไรที่ไม่เหมือนเราก็กลายเป็นศัตรูหมด อันนี้เราเรียกว่าเป็นกำแพงใจนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีงาม ในหลายครอบครัวนะครับ มีกำแพง ระหว่างสามีกับภรรยา มีกำแพงระหว่างพ่อแม่ลูก ทำให้เกิดความไม่เข้าใจเกิดความหมางใจ แล้วก็มันมีอะไรสัก นิดหนึ่งนะครับที่กั้นระหว่างกันความเข้าใจ ที่ไม่ตรงกันนะ หรือที่เราเรียกว่าบางคนก็มีอคติต่อกัน แล้วมีความเข้าใจผิดกัน รู้สึกไม่ดีต่อกัน แล้วก็กำแพงนั้นก็สร้างมาเป็นเวลานานก็ยังทำให้การสื่อทางใจนะครับมันมันมันสื่อกันไม่ได้มองหน้ากันไม่ได้คุยกันไม่ได้แล้วก็ ทำกิจการงานต่างๆด้วยกันไม่ได้แยกเป็นพวกเขานี่พวกเราพวกเราดีกว่าพวกเขาพวกเขาแย่กว่าพวกเราอะไรในทำนองนี้แหละครับเลยมันทำให้ เกิดปัญหาของความร่วมมือกันมันเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสามัคคีปรองดองในการทำอะไรต่ออะไร ขอเถอะครับในวันนี้ ขอให้กำแพงของความเข้าใจผิด กำแพงอคติ กำแพงแห่งความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน กำแพงแห่งการรู้เท่าไม่ถึงการ ขอให้กำแพงเหล่านี้พังลง เปิดใจให้กว้าง รับฟังให้มาก แล้วก็คิดในส่วนดีของคนอื่นบ้าง ถ้าเราทำอย่างนี้ เราอาจจะ สร้างแทนที่จะเป็นการสร้างกำแพงเรากำลังจะสร้างสะพาน ขอให้เราสื่อ ซึ่งกันและกัน ด้วยความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ และพยายามที่จะเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เพียงแต่ที่จะให้คนอื่นเข้าใจเรา พี่น้องครับวันนี้หวังอย่างยิ่งนะครับว่า เอ่อ เราจะไม่มีกำแพง ซึ่งกันและกันนะครับขอให้สมาชิกแต่ละคนภายในครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกสามีภรรยา เพื่อนๆก็ขอให้มีสะพานแห่งการสื่อสารด้วยความเข้าใจอันดีและเราจะจับมือกัน สวมกอดกัน และก็ยินดีซึ่งกันและกันให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันและผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเป็นฝ่ายชนะทุกคนก็จะได้ประโยชน์นะครับให้กำแพงกั้นพังลง แต่ว่าให้สะพานแห่งความรักถูกสร้างขึ้น เวลาหมดแล้วนะครับแต่นั้นวันนี้ก็เห็นจะต้อง ลาพี่น้อง ไปก่อนเพียงแต่เท่านี้แล้วก็ คราวหน้าพบกันอีกนะครับรักพี่น้องครับรักในพระคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตส่วนตัวครอบครัวการงานจงเจริญรุ่งเรืองขึ้นครับสวัสดีครับ